นี่ต้นนี่ก็เห็น
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู สวนทุเรียนเล็ก
อยู่แล้วใช่ไหมจะทิ้งอยู่แล้วใช่ไหม
อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับภูทอก ตรงนี้เจ้าของสวนได้ให้ผมเข้ามาดูทุเรียนให้ว่า เป็นอย่างไรทุเรียนสองปีแล้วปีกว่าเกือบสองปีแล้ว มีปัญหา เข้ามาถึงนี่ผม เจออาการเลยเจอสาเหตุ สาเหตุหลักๆคือ ปลูกโคน ลอยสูงเกินไปนะครับนี่เห็นไหม ดูรากฝอยรากอากาศของเขา โผล่ขึ้นมาเลย และโดนแดดเผาด้วย และส่วนนี้ มีการ กำจัดหญ้าโดยการถอนด้วย การถอนหญ้าเป็นอะไรที่ไม่ดีมากๆต่อต้นทุเรียนนะครับมันจะทำให้ รากฝอยทุเรียนของเราขาด อาจริงๆเราต้องเลี้ยงหญ้าไว้ด้วยซ้ำนะครับ นี่ ลอยโคนลอยหมดเลย ดูต้นนั้นท่าทางจะสวยกับต้นนั้น เดี๋ยวผมจะพาไปดูโคน นี่ ต้นไหนสวยๆนี่โคนจะไม่ลอยนะครับใช่ไหม เป็นแทบจะทุกต้นเลยนะครับ โคนลอย โอ้ เยอะด้วยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าต้น น่าจะได้ ทำโคนใหม่ทั้งหมดแล้วก็สูงด้วยนะครับ นี่ เลยหัวเข่า สูงมากๆเลยหัวเข่า อ่ะผมต้องขอชี้แจงก่อนนะครับว่าทุเรียนโซนภาคอีสานเรามัน ไม่ใช่พื้นที่ที่ อาจต้องหนีน้ำนะครับ คือหน้าแล้งมันเยอะมันยาวนาน นะครับและหน้าฝนมันน้อยฝนมันไม่เยอะด้วย มันไม่ใช่ เราต้องปลูกหนีน้ำคืออันที่จริงแล้วปลูกเสมอดินเลยก็ยังได้นะครับ นี่ รอยหมดเลยนะครับ สิ่งที่ต้องแก้ไข ระบบรากเสียหายยอดไม่เดินนะครับเป็นยอดไม้กวาดอย่างนี้ ไม่แทงยอด ตามจริงแล้วทุเรียนสองปีมัน มันต้องสวยกว่านี้ และอีกอย่างหนึ่งคือฟางครับฟางนี่ ตัวสะสมเชื้อรา ประโยชน์ของเขามันมีแค่ กักขังน้ำเป็นความชื้น ซึ่งไอ้ความชื้นนั้นมันก็ทำให้เกิดเชื้อราได้เช่นกัน ก็ต้องถามเจ้าของด้วยว่า แบกรับความเสี่ยงได้หรือไม่ แบกรับความเสี่ยงได้หรือเปล่า นี่พวกต้นสวยๆนี่ก็คือ โคนไม่ค่อยจะลอยปลูกได้อยู่นะครับ โคนไม่ลอย แต่ต้นขี้เลขี้เลนี่โคนลอยหมดเลย นี่แหละคือสาเหตุหลัก ท่านใดที่ปลูกทุเรียนอยู่ก็ พยายามอย่าให้โคนลอยเยอะนะครับนี่เห็นไหม รากฝอยของเขานี่ออกตามลำต้นเลย ที่จริงมันวิธีการแก้ไขส่วนนี้ก็คือให้นำดิน อ่าขึ้นมาถมโคนไว้หน่อย นะครับเอาดินจากตรงนี้ก็ได้แหลมๆเนี่ย อ่าถัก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 ขึ้นไปหน่อย พื้นที่นี้น้ำไม่ขังก็ไม่จำเป็นต้องยกโคนนะครับ ปลูกเสมอเลยก็ได้
ต้น กว้างๆหน่อยแล้วก็พยายามเซาะเซาะอย่าให้มันราก แล้วจะเห็น
โหล อยู่ให้โอ้ยลืมไปนวดให้ตู้
เกือบร้อยต้นได้ไหมพ่อ
ถ้าข้าเจ้ามาเบิ่งต้นทุเรียนอยู่
เกือบร้อยต้น
แก้ปัญหาต้นทุเรียนอยู่
ได้ซ่อม
จังสิล่ะมันเป็น
อ่า
คันสิขุดซ้ำนี่พ่อทำใจได้อยู่ตา แต่ว่าอย่าให้ขุดว่าซ้ำนั่น
ฮะ
น้อง
โอ้ยส่วนสิกลับไปกับค่ำแล้วเนาะ
ปีหน้าน้องจะยิ่งเสียใจกว่านี้เลยเสียเวลาไปหนึ่งปีมันก็ไม่โตเลย
พาข้าเจ้ามาแต่บ้าน โนนม่วงมาเบิ่ง
โตก็อยู่ประมาณนี้
ทุเรียน
มันลอยเกินไปโคนเนาะ
ศึกษา
แล้วโคนเนี่ย ลูกโตนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ดูต้นกันเลย
ไหนไหนเป็นไง
นวดไปก่อนมื้ออื่นจะสิไป
อ่ะเดี๋ยวจะพาไป
ขุด
อ่าขุดเลยนะครับขุด ขุดขึ้นมาเลยไอ้ต้นที่มัน อ่านี่ไง นี่ครับ
ราก
คือตรงนี้ต้นที่มันไม่โต
รากสาเหตุ
ขุดขึ้นมาเลย รากขดรากงอเนาะไม่
ความขด การที่มันขด
ไม่โตเนี่ย <laughs> ไม่โต
มันจะโตได้ไง นี่แหละต้นใหญ่
ไม่ตัดราก
นี่คือต้นใหญ่
ครับคือ เราเอาทุเรียนที่มัน อ่า
ต้นโต
มีอายุเนาะ
ค้างปีอ่ะพูดง่าย
มันอยู่
ค้างปี
มันอยู่ในถุงเพาะชำนานเกินไปเนี่ย
เนี่ยเหตุผล
สาเหตุ
เกือบทั้งหมด
ปลูกแล้วเราไม่ตัดรากด้วย
อืม
โอ้แก้เยอะอยู่นะ
ทั้งเกือบทั้งหมดไม่รู้จะแก้ยังไงห้อยเลยเหมือนเดิม
ส่วนนี้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ได้รับชมกันอีกนะครับวันนี้ผมก็ต้อง เดี๋ยวเข้าไปดูสวนช่วยคุณพ่อเขาก่อนนะครับสวัสดีครับ